ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทวีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ช่วงเช้ามืดวันนี้นครเกาสงมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในเขตลู่จู กังซาน อาเหลียน เหลินอู่ ทำให้เกิดน้ำท่วม ถนนและสะพานหลายแห่งใช้สัญจรไม่ได้ กองทรัพยากรน้ำได้รับแจ้งเหตุน้ำท่วมช่วงเช้าถึงแปดแห่ง ช่วงเช้ามีรายงานแจ้งเหตุน้ำท่วมถนนสายหลักของเขตกังซาน ชาวเน็ตถ่ายภาพประชาชนขี่รถฝ่าน้ำท่วมไปทำงานตอนเช้าที่ย่านนิคมอุตสาหกรรมเปิ่นโจวนครไทยนั้นก็เจอฝนตกหนักมาตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งกว่าจนกระทั่งช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวัดปริมาณน้ำฝนได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ส่งผลให้เขตหยงคัง ถนนเหรินเต๋อจงเจิ้ง และถนนอี้หลิน เกิดน้ำท่วมการจราจรติดขัดปั๊มน้ำมันก็ได้รับผลกระทบ
昨天晚上就开始淹了。啊，目前水淹多高啊？差不多最深五十公分。
กองทรัพยากรน้ำนครไทหนานรวบรวมสถิติ แปด ชั่วโมง พบว่าปริมาณฝนมากที่สุดในเขตเหรินเต๋อกับซินฮัว ระยะเวลาสั้นๆมีปริมาณน้ำฝน เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำ และต้องปิดถนน ประกอบด้วยถนนจงเจิ้งใกล้บริษัทฉีเหมย และอุโมงค์ใต้ดินบริเวณสถานีรถไฟเหรินเต๋อเป่าอัน เพราะมีน้ำท่วมลึกเกือบ สาม เมตร ข้อมูลสภาพภูมิอากาศชี้ว่าสภาพอากาศจะแปรปรวนไปจนถึงวันศุกร์นี้ ประชาชนต้องตื่นตัวเพิ่มความระมัดระวังและเตรียมพร้อมรับมือแต่เนิ่นๆกองทัพจีนยังทำการซ้อมรบต่อเนื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เริ่มซ้อมรบขนาดใหญ่โดยใช้กระสุนจริงที่ทะเลปัวไห่ หนานไห่ ตงไห่ และหวงไห่ โดยเมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมจีนเผยว่ามีเครื่องบินลาดตระเวน ยู สอง ของสหรัฐลุกล้ำเข้ามาในเขตห้ามบินสำหรับใช้ซ้อมกระสุนจริงทางภาคเหนือ ซึ่งจีนได้ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นโดยยื่นข้อเรียกร้องอย่างจริงจังถึงสหรัฐ และยังกล่าวว่านี่เป็นการยั่วยุที่เปล่าประโยชน์ความตึงเครียดระหว่างจีนสหรัฐทำให้หนังสือพิมพ์ฮินดูสแตนไทม์ของอินเดีย ซึ่งมีจุดยืนเข้าข้างจีนมาโดยตลอด ทำการตีพิมพ์บทความของนายอูเจาเซี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไต้หวัน ซึ่งมีเนื้อหาระบุว่าไต้หวันในฐานะหนึ่งในต้นแบบประชาธิปไตยของโลกและประสบความสำเร็จในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากจะถูกกีดกันออกจากสหประชาชาติแล้ว ยังถูกเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมด้วยโดยสถานทูตจีนประจำอินเดียไม่พอใจกับการตีพิมพ์บทความดังกล่าว และขอให้สื่ออินเดียยึดหลักการจีนเดียว ทั้งยังประณามพรรค ดี พี พี กับกลุ่มเรียกร้องเอกราชไต้หวันว่าพยายามใช้ประโยชน์จากสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้น
片及高端的防护制造技术，
เดิมทีกระทรวงมหาดไทยไต้หวันมีแผนเปลี่ยนบัตรประชาชนเป็น
来强化Republic of China 括弧Taiwan Identity Card。
แบบดิจิทัลในเดือนตุลาคมแต่เพราะสถานการณ์โรคระบาดทำให้ต้องเลื่อนเวลาออกไป นอกจากนี้ยังมีการแก้ไขกฎระเบียบเกี่ยวกับค่าธรรมเนียม จากเดิมหากบัตรหายต้องเสียค่าทำบัตรใหม่ สองร้อย เหรียญไต้หวัน ปรับเพิ่มเป็น เก้าร้อย เหรียญไต้หวัน จนถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่าย กระทรวงมหาดไทยไต้หวันชี้แจงว่าบัตรประชาชนแบบดิจิทัลผลิตโดยมาตรฐานสูงสุด มีฟังก์ชันป้องกันการปลอมแปลงที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าบัตรประกันสุขภาพ บัตร เอ ที เอ็ม และบัตรเครดิต แผนการตอนนี้คือผู้ที่มีบัตรประชาชนเก่าสามารถนำไปเปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนแบบดิจิทัลได้ฟรี รวมถึงผู้ที่ทำบัตรประชาชนครั้งแรกก็ฟรีเช่นกัน ในอนาคตหลังจากได้รับบัตรประชาชนแบบดิจิทัลแล้ว หากต้องการเปลี่ยนบัตรใหม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม สามร้อย เหรียญไต้หวัน แต่หากบัตรหายต้องทำบัตรใหม่จะมีค่าธรรมเนียม เก้าร้อย เหรียญไต้หวัน การประท้วงต่อต้านรัฐบาลในไทยแพร่กระจายไปตามสื่อโซเชียล เฟซบุ๊ก ถูกกดดันจากรัฐบาลไทยให้ทำการบล็อกกลุ่มของนายประวีณ ชัชวาลพงษ์พันธ์ นักวิชาการไทยซึ่งลี้ภัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ที่สมาชิกหลายล้านคนให้การสนับสนุน
Like
ประวีณเป็นรองศาสตราจารย์ที่ศูนย์วิจัยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของมหาวิทยาลัยโตเกียว
So I think if this
และได้ตั้งกลุ่ม Royal List Marketplace ซึ่งเป็นกลุ่มปิดบน เฟซบุ๊ก เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยเนื้อหากลุ่มเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลของไทย จึงขอให้ เฟซบุ๊ก ดำเนินการตามกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพภายใน สิบห้า วัน และขู่ว่าจะดำเนินการตามกฎหมายอาชญากรรมคอมพิวเตอร์กับ เฟซบุ๊ก ด้วยหลังจาก เฟซบุ๊ก ทำการบล็อก ไอ พี ดังกล่าวในประเทศไทย ประวินก็ทำการโต้กลับโดยเปิดกลุ่มใหม่บน เฟซบุ๊ก เพียง สอง วันมีผู้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกว่า หกแสนเจ็ดหมื่น คน
Okay, people said that if they want to close it down again, then I'll set up another group <laughs> because, because I am free, I can do it, you know. <laughs> So uh, if, if this is, you know, to promote uh, freedom of expression, then I would do.
ประวินกล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์ว่า เฟซบุ๊ก กับรัฐบาลไทยร่วมมือกันขัดขวางการพัฒนาประชาธิปไตย เท่ากับบุกฝังลัทธิเผด็จการในไทย ตามประมวลกฎหมายอาญาระบุว่าห้ามวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ ผู้กระทำผิดมีโทษจำคุก สิบห้า ปี ซึ่งช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีกรณีล่วงละเมิดสถาบันกษัตริย์ และเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องให้ปฏิรูปของการประท้วงครั้งนี้ เฟซบุ๊ก ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายออกมาประกาศว่า เฟซบุ๊ก มีความมุ่งมั่นที่จะปกป้องสิทธิของผู้ใช้งานทุกคน และเตรียมยื่นฟ้องรัฐบาลไทยด้วย